หลายคนที่เพิ่งซื้อรถไฟฟ้ามาชาร์จไม่ถูกเอ้ยมันชาร์จแบบไหนยังไงบ้างเนี่ยแล้วทำไมแต่ละคันใช้เวลาชาร์จไม่เท่ากัน
ชาร์จ DC บ่อยๆ ไม่ดี เพราะว่ามันจะทำให้แบตเสื่อมเร็วขึ้น
มันร้อนเร็วพูดง่ายๆนี่โอ้รับได้ถึง 6.8 กิโลวัตต์
6.9 ด้วยค่ะ
6.9
แสดงว่าจริงๆ แล้ว ORA Good Cat รับได้ 7 กิโลวัตต์
โย่สวัสดีครับพวกผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับหลายคนก็ถามเข้ามาว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยชาร์จยังไงมันมีกี่แบบแล้วมันต่างกันยังไงบ้างนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาก็เพิ่งจะได้รถยนต์ไฟฟ้ามาเนาะแต่ก็เห็นบอกว่าเฮ้ยเครื่องชาร์จแบบนั้นดีชาร์จเร็วกว่าปกติ2เท่า3เท่ามันจริงไหมต้องดูยังไงเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะพาไปคุยกับผู้รู้กันเลยดีกว่าไปขึ้นรถครับ ตอนนี้เราถึงออฟฟิศของน้องทรายอ้าวน้องทรายดีครับ
สวัสดีคะ
โอ้นี่เรามาถึงออ่ฟฟิศของพี่ธานกรีนเลยนะฮะหลังจากที่เราไปบุกบ้านติดเครื่อง wall charger ครั้งที่แล้วโอ้โห
ค่ะ
นี่ในโรงจอดรถนี่เป็นรถไฟฟ้าหมดเลย
วันนี้ ใช่ค่ะ มีทั้ง Tesla Ora Good Cat ค่ะ แล้วก็พี่เวลขับ MG EV มาด้วย
พี่มาพอดีเลยนี่คือรถตลาดที่คนส่วนใหญ่ใช้นะฮะและเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับโคตรเท่อะโอ้โหนี่
สีขาวโดย
สีขาวโดยไม่ได้นัดหมายทีนี้พูดถึงการชาร์จไอ้เจ้าตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหลายคนที่เพิ่งซื้อรถไฟฟ้ามาชาร์จไม่ถูกเอ้ยมันต่างกันยังไงชาร์จแบบไหนยังไงบ้างเนี่ยแล้วทำไมแต่ละคันใช้เวลาชาร์จไม่เท่ากันเนี่ยอันนี้อยากรู้ช่วยอธิบายหน่อยฮะ
คือรถแต่ละคันเนี่ยค่ะเขามีสเปคการชาร์จต่างกันค่ะ ไม่ว่าจะสเปคการชาร์จสเปคแบตเตอรี่ด้วยทำให้ระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละคันจะต่างกัน อย่างเช่นเรายกตัวอย่าง 3 คันที่อยู่ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ
สามคันเนี่ย
ก็ ถ้าเริ่มจาก MG EP นะคะ ก็คือแบตเตอรี่เนี่ย50 กิโลวัตต์ค่ะ On board charger อยู่ที่ประมาณ 7 ค่ะ ค่ะ อย่างถ้าไปที่ Ora Good Cat อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตัว Ora Good Cat เนี่ยแบตเตอรี่ตัว 400 Pro 400 Tech เนี่ยจะอยู่แค่ 47.8 ประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่
ส่วน On board charger อยู่ที่ 6.6 เองค่ะ
ก็คือรูชาร์จจะเป็นอย่างนี้
ใช่รูชาร์จก็จะอยู่หน้าซ้ายค่ะ
นะครับ
ถ้าอย่างมาดูที่ Tesla อย่างเงี้ยค่ะ ของ Tesla Model 3 Standard เนี่ยแบตเตอรี่คือ 66 ค่ะ
แบตเตอรี่ 66
แบตเตอรี่ เยอะสุดในนี้เลย แล้วก็ On board 11 ก็คือเยอะสุดในนี้เหมือนกัน
ที่เราเห็นอย่างเงี้ยคือมันชาร์จได้ทั้ง AC
ใช่ค่ะ AC แล้วก็ DC ค่ะ ทั้งหมดเนี้ย ถ้าเกิดว่าแค่ครึ่งบนเนี่ยจะเรียกว่าหัว Type 2
ก็คือชาร์จเฉพาะไฟ
แต่
AC
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทั้งหมดรวมกันเนี่ยค่ะ
ก็คือไฟตามบ้านทั่วไป
จะเป็นสำหรับ DC ค่ะ เรียกว่าหัว CCS2
คือพูดง่ายๆถ้ามี 2 รูล่างเนี่ยแสดงว่ารองรับไฟกระแสตรงชาร์จเร็วได้
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าอย่างรถบางคันที่เป็นพวก plug-in นะคะเขาจะมีแค่ครึ่งบนอย่างเดียว
ก็คือจะชาร์จได้แต่ AC เท่านั้นซึ่งปกติ AC จะชาร์จใช้เวลาเยอะกว่า
ใช่ค่ะจะชาร์จ DC
DC
ใช่ค่ะ
ตอนนี้จะชาร์จรถดูก่อนว่ารถมี AC หรือ DC
ใช่
หรือรองรับได้ทั้ง 2 ระบบ
ใช่ค่ะ
ทีนี้พี่ติดตรงคำว่า on board charger
On board charger เนี่ยค่ะจะเป็นตัวแปรสำคัญในการชาร์จรถเลยค่ะ เพราะว่าตัว on board charger เนี่ยจะเป็นเหมือนตัวดึงไฟเข้ารถค่ะ คือตัวชาร์จเนี่ยเขามีหน้าที่ปล่อยกระแสไฟใช่ไหมคะแต่รถเนี่ยค่ะเป็นคนสั่งให้เอาไฟเข้ารถว่าเท่าไหร่
ครับ ก็คือไอตัวเนี้ยไอ on board charger คือทำหน้าที่รับไฟจากไอตัวตู้ชาร์จ
ใช่ค่ะ
ให้เข้ามา
เข้ามาที่รถ
ให้มันชาร์จลงแบต ฉะนั้นเวลาใครที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคุณต้องรู้ว่า on board charger รับได้เท่าไหร่ เพราะ on board charger คือมันจะรับไฟ AC แปลงเป็นกระแสตรง
แล้วก็ลงแบตเตอรี่
เพราะแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็นกระแสตรง
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นไอ on board charger เนี่ยมันจะต้องแปลง แล้วก็มีหน้าที่ควบคุมว่าเอ้ยเป็นประตูทางผ่านว่าไฟจะเข้ามาได้ความเร็วสูงสุดเท่านี้
ต่อชั่วโมง
อ๋อ
ทีนี้มันก็จะมีผลต่อระยะเวลาในการชาร์จแบตค่ะ
ใช่
วิธีการคำนวณง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเอาขนาดแบตเตอรี่ค่ะ อย่างคันนี้ 47.8 หารด้วย on board charger 6.6 ออกมาเฉลี่ยน่าจะประมาณ 6 เกือบ 7 ชั่วโมง ที่ชาร์จแบตจาก 0 ถึง 100 ค่ะ
ซึ่งในความเป็นจริงเราก็ชาร์จเราไม่ได้ถึงขนาดนั้นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่าปกติคนเรามันไม่ได้ใช้รถจนแบตหมดเกลี้ยงเนาะก็ประมาณ 20-30% กลับมาชาร์จมันก็ชาร์จประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงอะค่ะ
ก็ประมาณนั้นก็คืออยู่แล้วจริง ๆ รถยนต์ไฟฟ้ามันเหมาะสำหรับใช้ทั้งวัน แล้วก็เอามาเสียบชาร์จ แล้วก็เข้านอน
ใช่ค่ะ
เช้ามาก็ตื่นมาเต็มแล้วก็ขับไปใช้งาน
ใช่ค่ะ
โอเค ก็คือคุณจะได้รู้คำว่า on board charger กับขนาดแบตเตอรี่ฉะนั้นการที่คุณจะรู้ว่าชาร์จเร็วชาร์จช้าขนาดไหน
ค่ะ จะชาร์จกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เอาขนาดแบตเตอรี่หารด้วยขนาด on board charger ละกัน
ใช่ค่ะ ก็จะรู้เป็นคร่าวๆค่ะ คิดเร็วๆว่ารถเราจะชาร์จสักกี่ชั่วโมงเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือในส่วนของตัวรถมีเท่านี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกส่วนหนึ่งนะนอกเหนือจากตัวรถแล้วก็คือตัวเครื่องชาร์จ ซึ่งก็มีผลกับระยะเวลาการชาร์จเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เอาทีนี้เรามาพูดถึงเครื่องชาร์จนะครับไอ้เจ้าตัวเครื่องชาร์จที่ติดบ้านเนี่ยมันมีกี่ประเภทกี่แบบกันแน่
เล่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะว่าการชาร์จรถเนี่ยค่ะเขาแบ่งเป็นทั้งหมด 4 โหมดค่ะ
4โหมด
ใช่ค่ะ โหมดที่1เนี่ยคือจากปลั๊กไฟบ้านไปเข้ารถโดยตรงเลย ซึ่งตอนอันนั้นนะคะจะไม่ได้มีจำหน่ายจะใช้ในโรงงานที่ผลิตรถค่ะไว้ test เพราะงั้นนะคนทั่วไปจะเริ่มใช้ที่โหมด 2 เป็นต้นไปค่ะ โหมด 2 ก็คืออย่างเช่นอันเนี้ยค่ะ ก็คือด้านหนึ่งเนี่ยเสียบปลั๊กไฟบ้าน ด้านหนึ่งเสียบรถโดยมีอะแดปเตอร์ตรงกลาง
ก็คือจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือโหมด 2
ใช่ค่ะเขาเรียกว่า emergency mode ค่ะ คือเป็นการชาร์จฉุกเฉิน
แต่โหมดนี้เขาบอกว่าก็แอบใช้ยากนะ เพราะว่าเวลาเสียบปลั๊กเขาบอกว่าอย่าไปต่อปลั๊กพ่วง เดี๋ยวไหม้
ใช่ค่ะ ก็คือว่าจริง ๆ แล้วอะค่ะปลั๊กไฟเนี่ยค่ะ มันไม่ได้ดีไซน์มาสำหรับการรองรับในการชาร์จรถอะค่ะ อย่างอันเนี้ยค่ะ มันจะใช้ไฟที่
ดูนะ
10 แอมป์ค่ะ
10 แอมป์
ก็ให้กำลังไฟประมาณ 3 กิโลวัตต์ ซึ่งปลั๊กไฟบ้านเราเนี่ยค่ะ มันไม่ได้รองรับกระแสได้เยอะและนานในการเพราะว่าพี่เวลชาร์จทีเนี่ยมันต้องแบบ 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงเลย ทีเนี้ยมันจะทำให้เกิดแบบเขม่าไฟตรงปลั๊กไฟหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันก็อาจเกิดไฟไหม้ได้
เกิดความร้อนพูดง่าย
ใช่ มันจะเกิดที่ตัวเต้ารับที่เวลาเราเสียบ
ๆเวลาเสียบปลั๊กตรงนี้ลงไปเพราะว่าแบตเตอรี่ตัวรถไฟฟ้าเนี่ยใช้ไฟเยอะ
เสียบตรงนี้ใช่ค่ะ ใช่ สมมุติว่าเราลองหารนะคะ เอา 2.3 แอมป์หาร 50 กิโลวัตต์ใช้เวลา
โอ้โห
20 กว่าชั่วโมง
20 กว่าชั่วโมง
ใช่ค่ะ
คือชาร์จได้แต่ไม่แนะนำก็คือมันจะนานมากนะครับสำหรับตัวโหมด2
ชาร์จได้ไม่แนะนำ เขาให้ฉุกเฉินค่ะตามชื่อของมัน คือตัวเนี้ยในต่างประเทศเรียกว่า
ก็คือ
emergency cable
ซึ่งอันนี้พวกรถ plug-in ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันจะแถมอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือรถทุกคันที่เป็นต้องชาร์จเนี่ยเขาจะแถมชุดนี้มา
อ๋อ
แต่เป็น emergency cable
แล้วมาดูโหมดที่3อะครับ
โหมดที่3เนี่ยค่ะโหมดถัดไปก็จะเป็นเรียกว่า AC Charger ค่ะ เป็นตู้ชาร์จที่ติดตามบ้านค่ะ เช่นตู้ wall box
ก็คือจะเป็น2ตัวนี้
ใช่ค่ะส่วนตัวนี้ก็คือมันก็จะมีที่ขายในประเทศไทยเนี่ยก็จะมี 7.4 กิโลวัตต์ 11 กิโลวัตต์ 22 กิโลวัตต์ค่ะ
7.4 11 22
22 ใช่ค่ะ แต่ว่าของ wall box เนี่ยจะมี 7.4 กับ 22 เท่านั้น
แสดงว่าคือถ้า 7.4 มันก็คือให้ไฟ 7.4 ถ้า
ค่ะ
22 ก็ต้องเร็วกว่าถูกไหม
ไม่ค่ะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะขึ้นกับ on board charger ค่ะ ตัวเครื่องชาร์จเนี่ยมีหน้าที่แค่ปล่อยกระแสไฟ อย่างที่ทรายบอกว่ารถเนี่ยค่ะจะเป็นคนดึงกระแสไฟเข้ารถ
ครับ
เช่นตัวเนี้ยค่ะปล่อย 7.4 ใช่ไหมคะ
ปล่อย 7.4
ชาร์จ Ora Good Cat เนี่ยด้วย on board charger 6.6 เขาก็จะได้ไฟเต็มกำลัง 6.6
ก็คือต่อให้นี่ปล่อยมา 7.4 แต่นั้นรับได้ 6.6
6.6 ก็จะเข้ารถแค่ 6.6 อยู่ดี
อ๋อ
แต่ว่าถ้าอันเนี้ยไปชาร์จเทสลาอย่างเงี้ยค่ะเทสลามัน on board 11 ใช่ไหมคะ อันเนี้ยไฟเข้ารถแค่ 7.4 เอง
ก็ยังไม่เต็มประสิทธิภาพ
มันก็ใช่ คือจริงๆ ตัวเทสลามันรับได้เยอะกว่านั้น
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ 22 เนี่ยค่ะ ก็คือจะใช้ได้กับรถทุกรุ่นเลยเพราะว่ามันเยอะมาก
อ๋อ ก็คือมันครอบคลุมแต่ไม่ได้หมายความว่าติด
มัน ใช่ มันครอบคลุมรถ
22 แล้วจะชาร์จออร่าได้เร็วขึ้นเพราะออร่ามันรับได้
ไม่ค่ะ
6.6
ใช่ค่ะ สุดท้ายแล้วมันจะไปอั้นที่ตัว on board charger อยู่ดี
อ๋อนี่นะครับเผลอๆเนี่ยได้ซื้อของแพงโดยที่เกินความจำเป็น over spec ไป
ใช่ ใช่ค่ะโดยที่ตัวอันเนี้ยมันก็จะขึ้นอยู่กับไฟบ้านด้วยว่าไฟบ้านเป็นไฟ1เฟสหรือ3เฟส
อ๋อ
ถ้า1เฟสเนี่ยจะติดได้แค่ 7.4 ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น 22 กิโลวัตต์เนี่ยต้องบ้านไฟ3เฟสเท่านั้น
ไฟที่ติดที่บ้านก็มีผลนะเมื่อกี้เรามีผลที่ตัวรถแล้วไปที่ตัวเครื่องชาร์จ
ค่ะ
ก็คืออันนี้โหมดที่3ก็คือจะเป็น AC ชาร์จไอ้2เครื่องเนี้ยไอ้
ใช่ค่ะ
7.4 กับ 22 เนี่ยดูภายนอกเหมือนกันเลยแล้วมันต่างกันไงวะเนี่ย
ดูภายนอกจะไม่รู้เลยค่ะ จะดูรู้ที่สายค่ะ เพราะว่าตัวสายเนี่ยถ้าพี่เบลสังเกตนะคะสายตัวเนี้ยมันจะใหญ่กว่าอันนี้
อ่าฮะ เออว่ะ เออสายนี่มันใหญ่มาโห
เหตุผลที่มันใหญ่กว่าเนี่ยค่ะ เพราะว่าที่หัวชาร์จเนี่ยค่ะ ถ้าพี่เบลดูหัวมันจะไม่เหมือนกัน หัวอันเนี้ยค่ะ มันจะมีแค่5 pin แต่อันนี้มี7
อ๋อ
pin
อ๋อนี่มี7 พินมี2รูขึ้นมา
ใช่ค่ะก็คือเป็นลายที่2กับลายที่3เป็นไฟ3เฟสมา
อ๋อ ก็ถึงบอกว่าต้องติดกับไฟ3เฟสเพราะมันจะมี2รูนี้เพิ่มขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อนี่วิธีการดูแบบง่ายๆนะครับก็คือ
ว่าเครื่องนี้เป็นกี่กิโลวัตต์อันนี้ก็คือ 7.4 อันนี้ก็คือ 22
ถ้าใครที่ติดน้องแมวนะก็แนะนำแค่ 7.4 ก็พอนะครับเผื่อบางคนบอกเฮ้ยแล้วที่มันแถมกลับมาที่เป็นตัวเครื่องรับติดตั้งมาอยู่แล้วเนี่ยอันนั้นก็ใช้ได้แต่บางคนต้องการอีกที่หนึ่งบ้านในเมืองหลังหนึ่งบ้านอยู่ต่างจังหวัดปริมณฑลอีกหลังหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ ใช้ได้ หลักๆก็จะดูประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะเป็น AC Charger ที่เขาทางโรงงานผลิตรถหรืออะไรเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าเหมาะสมที่สุดในการชาร์จรถค่ะ สามารถใช้ได้ทุกวันเป็นประจำระยะเวลานานๆได้ เพราะว่าตัว AC Charger เนี่ยค่ะ พอมันชาร์จเต็มปุ๊บอะค่ะ รถมันจะไม่ดึงไฟแล้ว มันก็จะหยุดเอง มันก็ไม่ได้กินไฟอะไรแล้วค่ะ
เมื่อกี้เราพูดถึงโหมดที่3แล้วแล้วโหมดที่4โหมดสุดท้ายอ่ะ
ค่ะ โหมดที่ 4 นะคะ จะเป็นตัวเขาเรียกว่า DC Charger ค่ะ ก็คือจะเป็นเครื่องที่ใหญ่ ๆ อยู่ตามสถานีเป็นสถานีชาร์จเลยตามปั๊มน้ำมันหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยค่ะ ก็อย่างที่เมื่อกี้เราดูที่หัวชาร์จกันเนาะ ก็คือต้องมี 2 รูด้านล่างด้วยค่ะแต่ว่า
ซึ่งพวกนั้นก็คือจะเน้นชาร์จเร็ว
ชาร์จเร็วใช่ค่ะ
อ๋อชาร์จเพื่อต่อระยะ
หลักการของการชาร์จ DC เนี่ยคือเราชาร์จเพื่อให้ถึงสถานีชาร์จถัดไป
อ๋อ
เพราะว่า ตัว DC Charger เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่เวลชาร์จตอน 20%ถึง 80%เนี่ยมันจะชาร์จเร็วมากเลยค่ะ
ครับ
แต่พอเกิน 80%ไปแล้วเนี่ยมันจะชาร์จแบบช้าบาง
มันเหมือนเปิดอัดน้ำแรงๆอัดเข้าไป
ใช่ค่ะ
พอใกล้ๆเต็มมันต้อง
มันก็ช้าลงใช่ค่ะ
รีหน่อย เทสลาเขาถึงมาแนะนำว่า fast charge หรือ super charge เนี่ยชาร์จประมาณสัก 20-80% กำลังดีเฮ้ยมันมีตู้อีกตู้หนึ่งนี่เฮ้ยตู้นี้แปลกว่ะขอดูหน่อยนะ
ค่ะ ตัวนี้ก็เป็น AC Charger เหมือนกันค่ะ แค่คนละหน้าตาเฉยๆค่ะ
แล้วมันต่างกับเครื่องนู้นยังไงอ่ะ
เครื่องนี้จะเป็น commercial use ค่ะ คือติดแบบมีระบบเก็บเงินค่ะ
ไอ้นี่ก็คือเอาไปติดพวกตามห้าง
ได้ค่ะ ตามห้างตามคอนโดต่างๆ ก็คือมีการเก็บเงินเกิดขึ้นก็คือจะแนะนำเป็นตัว Alfen ตัวนี้ค่ะ
อ๋อ
ตัว Alfen ตัวนี้ก็คือเป็น 22 กิโลวัตต์ค่ะ เพราะว่าหัวมันเป็น 7 พิน
7 พินก็คือเพิ่ม2รูล่างขึ้นมา
ใช่ค่ะ ก็คือสามารถรองรับรถได้ทุกรุ่นเลย
อ๋อ ก็คือเทสลาก็ชาร์จได้
ใช่ออร่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือชาร์จได้หมด
แสดงว่าตอนนี้ Public ที่เป็นตู้ชาร์จสาธารณะเนี่ยก็คือมันจะมีทั้ง AC ก็คือแบบนี้แล้วก็
มี ค่ะ
DC ที่ชาร์จตามปั๊ม
ใช่ค่ะ
จริงๆอันไหนมันดีกว่ากันอ่ะ
มันอยู่ที่จุดประสงค์มากกว่าว่าณตอนนั้นเราไปชาร์จเพื่อที่เราจะเดินทางไกล
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเยอะเราก็ชาร์จ AC ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเรามีเวลาจำกัดในการที่จะต้องเดินทางต่อเราก็ควรจะชาร์จเป็น
อ่า
DC
อ๋อ
แต่ว่า ชาร์จ DC บ่อยๆไม่ดีเพราะว่ามันจะทำให้แบตเสื่อมเร็วขึ้น
อ่า มันร้อนเร็วพูดง่าย
ใช่ค่ะเหมือนเราอัดกระแสไฟเข้าไปเร็วเกินกว่าที่ปกติมันจะรับอะค่ะ
ๆอืม
อย่างในต่างประเทศเนี่ยค่ะเขามีงานวิจัยเลยนะคะว่าถ้าเกิดเราชาร์จ
อืม
DC 1ครั้งเนี่ย
อืม
เราต้องชาร์จ AC 4-5 ครั้งเพื่อมาทำให้แบตเตอรี่มันกลับสู่สภาพปกติแล้วก็ค่อยชาร์จเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อคงความเก็บแบตเอาไว้ได้เก็บไฟอะไร
อ่า คือค่อยๆเขาเรียกว่า slow life หน่อยไม่ใช่อัดแต่เร่งๆเร็วๆ
ใช่ค่ะ
อัดไปแรงๆแบตก็จะพังเพราะว่าอย่าลืมว่าสิ่งที่มีผลกับอายุของแบตเตอรี่คือความร้อน นะครับฉะนั้นยิ่งคุณอัดประจุเข้าไปเยอะๆเนี่ยแบตก็จะร้อนแล้วก็เสื่อมเร็ว
ใช่ค่ะ
โอ้ดีนะฮะเดี๋ยวต้องลองไหนๆก็เอารถมาลองแล้วนะครับต้องลองเสียบชาร์จดู
ได้เลย
อันนี้เสียบชาร์จเลยได้ไหม
ได้ค่ะแล้วก็เวลาชาร์จเนี่ยเราควรจะปล่อยสายชาร์จออกมาทั้งหมดให้กองอยู่ที่พื้น
จะได้ไม่ไปสะสมความร้อน
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้มันก็จะเป็นระบบ activate by
อ๋อก็จะเป็นการ์ดอย่างนี้
ใช่ค่ะอันนี้เป็นการ์ดแล้วก็มาแตะ ที่หน้าจอเนี่ยค่ะเขาก็ จะอธิบายด้วยค่ะว่า เครื่องจริงๆแล้วเนี่ยปล่อยไฟได้ 22
นี่
พี่เวลชาร์จอยู่แค่7ค่ะ
ประมาณ7กิโลวัตต์นะครับคือ onboard รับแค่7นะครับ
ใช่ค่ะ
maximum 22.1 กิโลวัตต์
แล้วก็นะตอนนี้ชาร์จไปแล้ว 0.5 กิโลวัตต์
0.05 กิโลวัตต์อ้าว
0.05 อันนี้ข้างล่างก็จะเป็นเวลาที่ชาร์จไปค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราลองอีกเครื่องหนึ่งชาร์จ Good Cat ด้วยไหมคะ
ลองดูดิจะได้เห็นกันไปเลยว่า Good Cat รับได้เท่าไหร่หน้าจอมันจะขึ้นอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันค่ะ
โหมา สำนักงานของพิธานกรีนเรื่องของเครื่องชาร์จแล้วไม่ชาร์จได้ยังไง นะ
นี่ชาร์จแล้ว
กำลังชาร์จแล้วนะครับ
มันตอนแรกๆเนี่ยมันจะค่อยๆปล่อยไฟค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
นี่โอ้รับได้ถึง 6.8 กิโลวัตต์
6.9 ด้วยค่ะ
6.9
แสดงว่าจริงๆรับได้เกินนะเนี่ย
รับได้เกินเนี่ยรับได้ถึง7ด้วยเนี่ยตอนนี้ขึ้นไป7แล้ว 6.9
แสดงว่าจริงๆแล้ว ORA Good Cat รับได้7กิโลวัตต์
แต่เขาก็ save ไว้กัน 6.6 ก็บอกไปนะอันนี้คือรับได้ 6.9 กิโลวัตต์
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันแล้วนะเริ่มสนุกแล้ว
งั้นเดี๋ยวถ้าเราลองเสียบเทสลามันก็จะเป็น
จะว่าอย่างนั้นแหละอยากลองเหรียญเทสลา โอ้สายถึงด้วยนะฮะ ฟ้าบ นี่เรามาดูเทสลากันเทสลารับได้ onboard 11 กิโลวัตต์เนาะ
ใช่ค่ะ มันจะค่อยๆขึ้น
มันค่อยๆทำความรู้จักก่อนนี่ค่อยๆคุยกันนะได้ค่อยปล่อยแล้ว เราเริ่มรู้จักกันแล้วนะครับความสัมพันธ์เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเฮ้ย 8.9 แล้ว 10.7 เนี่ยเห็นชัดเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะ รับได้เกือบ11นะ 10.8 10.9 แล้วจะไม่11ก็ไม่11นะเนี่ย ก็ประมาณเกือบ
น่าจะประมาณ11อะค่ะ
ก็ประมาณนี้เนาะ จะได้รู้ไงว่ามันความแตกต่างกันในการชาร์จเนี่ยมันอยู่ที่ตัวการรับเครื่องชาร์จจ่ายได้ maximum นี้แต่ตัวรถรับได้เท่านี้
ใช่ค่ะ
เฉพาะ AC นะถ้าเป็น DC ก็คือจะรับเข้าแบตเตอรี่โดยตรง DC จะเป็นข้อจำกัดเรื่องของตัวสายไฟ
ด้วยหลายๆอย่างค่ะ
ต้องไปดูสเปคตัวรถนะครับว่าตัวรถเนี่ยรับ AC ได้เท่าไหร่แล้วก็ DC ได้เท่าไหร่นะครับจะได้เห็นออกมาว่าแต่ละคันเนี่ยมันคือเหตุผลที่ใช้เวลาในการชาร์จไม่เท่ากัน มาสรุปกันสักหน่อยนะครับโอ้โหเราได้เห็นหลากรูปแบบนะครับวันนี้นะเรื่องของการชาร์จไฟตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยวันนี้มันก็จะมีปัจจัยนะครับอย่างแรกเลยก็คือตัวรถนะครับคุณต้องรู้ว่าตัวรถเนี่ย
แบตเตอรี่เท่าไหร่ onboard เท่าไหร่
แบตเตอรี่เท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ตัว on board นะที่รับไฟชาร์จเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับเวลาคำนวณระยะเวลาก็เอาขนาดแบตเตอรี่หารด้วยขนาด on board นะครับว่ารับได้เท่าไหร่ก็จะได้จำนวนชั่วโมงของการชาร์จออกมานะครับนอกเหนือจากตัวรถแล้วนะครับก็คืออยู่ที่เครื่องชาร์จนะครับว่าเครื่องชาร์จมันมีแบบไหนอย่างที่รู้ก็มี
หารด้วย onboard
AC กับ DC นะครับซึ่ง
DC
DC เนี่ยก็จะเป็นตามจุดสถานีเติมน้ำมันแวะข้างทางแต่ตามบ้านเนี่ยจะเป็น AC ซึ่ง AC ก็จะมีก็คือมีตั้งแต่
ใช่ค่ะ
Emergency Plug พวกนี้ที่แถมมาซึ่งเราก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ถ้าไม่จำเป็นก็คือจะเน้นเป็นพวก wall box พวกนี้
ใช่คือต้องเดินไฟมาโดยเฉพาะของเขาเลยจะดีที่สุด
เพื่อเอามาชาร์จถ้าคุณที่จะใช้รถยนต์ไฟฟ้าแล้วเนี่ยมันต้องเติมพลังงานทุกวันอันนั้นคุณก็ต้องเดินไฟมาให้เฉพาะเพื่อความปลอดภัย
ใช่ค่ะ
นะเพื่อจะได้แบบว่าไม่มีการช็อตนะครับก็คือจะเป็น wall box พวกนี้ตั้งแต่7กิโลวัตต์สำหรับไฟเฟสเดียว
ค่ะหรือ3เฟสก็ติดได้ค่ะ
แต่ถ้าเป็นขนาด 22ต้องเป็น
22 ต้องติด3เฟสเท่านั้น
เท่านั้นอันนี้ก็ต้องไปขอการไฟฟ้าซึ่งหากใครสนใจนะอยากจะติดตั้งตัวนี้นะสามารถมาปรึกษากับทางพี่ทานกรีน
ค่ะ ได้เลย
ตามน้องทรายได้นะเดี๋ยวใส่ลิงก์เอาไว้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าครั้งแรกเกี่ยวกับเรื่องการชาร์จไฟรถไฟฟ้าอยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยหวังว่าคงจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้รถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะมือใหม่ที่จะใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับใช้กันเยอะๆโลกจะได้สะอาดนะครับไปเต็มยังวะเนี่ยเต็มแล้วมั้ง ไม่รู้ว่าเต็มยัง